อกเล็กใส่อะไรก็ไม่สวย ต้องดู สวัสดีค่ะ ชื่อปุยฝ้ายนะคะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ปัญหาหน้าอกเล็กเหรอคะ เมื่อก่อนฝ้ายก็คิดว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรนะคะ แต่พอเราเข้ามหาลัยเงี้ยค่ะ เราก็แบบเจอเพื่อนที่แบบเขาหน้าอกใหญ่ๆ แล้วเขาใส่เสื้อผ้าสวยเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบ คิดว่า เออ เราก็อยากมีหน้าอกบ้าง เราก็ทำได้แค่ดันๆเอาอะค่ะโกยจนท้อก็ยังไม่ขึ้นอะค่ะพี่ จนได้มาลองตัวหนึ่งนะคะ บอกได้เลยว่าลืมทุกตัวที่เคยลองมาทั้งหมดเลยค่ะ นี่เลยค่ะ Sabira Breast Cream เป็นครีมบำรุงหน้าอกที่คิดค้นโดยเภสัชกรค่ะ น้องมีคุณสมบัติช่วยเพิ่มขนาดหน้าอกของสาวๆ ให้ใหญ่ขึ้น ฟูขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ แถมยังช่วยให้หน้าอกกระชับเต่งตึง ตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ เข้มข้นขึ้นถึง สอง เท่าเลย นอกจากจะช่วยให้หน้าอกของเราใหญ่ขึ้นแล้ว น้องยังช่วยเพิ่มความขาวกระจ่างใสลดรอยแตกลาย ช่วยให้ผิวบริเวณหน้าอกของเราเนียนนุ่มขึ้นด้วยค่ะ ส่วนราคาก็เบาๆ เหมาะสำหรับนักศึกษามากเลยค่ะ เพียงแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาปกติ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถ้าเทียบกับผลลัพธ์และความปลอดภัยแล้วคือคุ้มมากเลยนะคะทุกคน แต่ต้องระวังของปลอมจาก Shopee และ Lazada ด้วยนะคะ ถ้าอยากได้ของแท้ต้องสั่งที่เพจของบริษัทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจสอบถามได้เลยนะคะ มีพี่ๆแอดมินคอยให้คำแนะนำอยู่ค่ะ